ครับผมสวัสดีครับพบกับช่างเจไฟฟ้าแม่อายนะฮะ ครับผมเกี่ยวกับงานไฟฟ้าสาระน่ารู้นะวันนี้ไม่ได้มาแนะนำอะไรใดทั้งสิ้นนะฮะ วันนี้เอาบุญมาฝากนะครับหลังปีใหม่ก็ ยังไม่ได้ทำบุญนะครับก็เลยพาทีมงาน มาสร้างบุญสร้างทานให้กับทางวัดโดยการนำชุดโซลาร์เซลล์นะครับ เสาเหล็กพร้อมกับชุดโคมไฟสปอตไลท์นะฮะ1,000 วัตต์หรือว่า 1,500 ผมไม่แน่ใจหรือขอโทษทีน่าจะ 1,500 เนาะ เป็น ชุดโคมไฟรอบทิศทางสปอตไลท์รอบทิศทางนะครับแบบอัตโนมัติ เอามาทั้งหมดอยู่4ชุดนะฮะ ก็ ไม่มีแบกแยกไม่มีแตกนะครับทุกคนต้องสามัคคีก็เอาบุญมาฝากให้กับเพื่อนๆทุกคนที่ ได้ดูวิดีโอนี้ก็อนุโมทนาสาธุกับกันด้วยนะครับ เอามาฝากครับบุญ เนาะบุญ นะฮะทั้งหมดมีอยู่4ชุดนะครับฝังลงไป70 เซนหรือ80ผมใช้เสาอยู่ที่2นิ้วนะฮะ ส่วนโคมของเขาก็เอามาครอบติดเลย นะครับโซลาร์เซลล์อยู่บน นะครับ เอาบุญมาฝากให้กับทุกๆคนนะครับ มีทั้งหมด4นะฮะ ชุด1ชุด2อยู่นู่น ตรงสิงนู่นนะครับเนาะ นะครับตรงสิงนะฮะ นั่นคือชุด2ไม่ได้มีการ วัดไม่ได้มีการเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะฮะเป็นผมออกเงินเองทั้งหมด แล้วก็ขอแรงลูกน้องมาช่วยกันทำนะครับ นะฮะ ก็บุญมาฝากครับผมบุญมาฝาก ไม่มีดราม่านะครับ วัดก็เป็นสถานที่แห่งหนึ่งแถวแถวเขาเรียกอะไร บ้านผมนะฮะวัดบ้านผม การทำบุญไม่ได้เกี่ยงนะครับว่าต้องเป็น เงินเป็นทองนะครับนำสิ่งของมาให้ก็ได้ ผมนำเป็นชุดแสงสว่างมาให้ทางวัดนะครับ ร่วมทำบุญไปด้วยกันนะฮะได้ล่ะ
ยัง
นี่คือชุดของเขานะฮะ ยี่ห้อหนึ่งไม่ได้บอกว่ายี่ห้ออะไรนะครับ เป็นสปอตไลท์ UFO นะครับเป็นชุดสำเร็จที่สั่งมานะฮะ มีขายทั่วไปใครจะใช้แบบนี้ก็ได้นะครับเป็นแนวทางให้กับใครหลายๆคนที่จะใส่ไฟสนามกับตัวเอง ตั้งอัตโนมัตินะครับ รีโมทมีตัวควบคุมเหมือนทั่วๆไป เสาผมใช้2นิ้วนะครับ ความแข็งแกร่งราคาก็อยู่ที่ตัวท่านจะซื้อมาเอง เสาต้นนี้ผมตัดออกไป1เมตรนะครับพอดีมันจะสูงเกินถ้าใส่6เมตร ผมตัดออกไป1เมตรเหลือ5เมตรฝังไป70 80ก็เหลืออยู่มา4เมตร20ประมาณนั้น นะฮะ ก็เอาบุญมาฝากครับผม ครับผมนี่ก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่ทำการฝังเสาโซลาร์เซลล์ ย้ำนะครับเอาบุญมาบอก <laughs> อนุโมทนาสาธุกับผมด้วยนะครับกับทีมงานช่างเจไฟฟ้าแม่อายนะครับ ทำการถวายชุดโคมไฟโซลาร์เซลล์พร้อมเสาพร้อมติดตั้งนะฮะให้กับทางวัดทั้งหมดอยู่4ชุด ราคาก็ไม่บอกนะครับว่าเท่าไหร่นะครับทำบุญด้วยกันนะครับ ไม่มีเงินก็ฝากคอมเมนต์ใน YouTube ผมด้วยแล้วกัน เนี่ยนี่ก็กำลังขุดอีกเสาหนึ่งขุดลงไปประมาณ 70-80 เซนนะครับจะเอาเมตรแล้วแต่ท่าน ย้ำนะครับเสามันยาวทั้งหมด6เมตรผมตัดออก1เมตรเหลือ5เมตรฝังลงไป70หรือ80ก็เหลืออยู่ประมาณ4เมตร3หรือ4เมตร20เอาดีได้เบียร์ ไอ้นงก็จะแล้วก็ใจ
แต่ พี่เขาจะได้ใส่กัน
ใส่ไอ้รอมันใส่อยู่ นี่คือชุดรีโมทของเขานะฮะก็รีโมททั่วๆไป ที่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปก็คือมี on off auto manual แล้วก็ว่าไป ตั้งเปิดเวลา
พอนี่เจออีก
3 5 8 drop แสงแจ้งแล้วก็แต่ท่านนะครับ ส่วนชุดโซลาร์เซลล์ก็เอามาครอบกับเหล็กเลย ชุดน็อตของเขานะเขามีน็อตของเขาอยู่แล้วนะครับ
เจอลงกับ
เดี๋ยวเราผมกด auto ให้ดู
พี่แซนครับ
สีชุดนี้มีอันไหนเสียสะอันได้ หอยอ้อซ่าหน้าได้ โอ้สองชุดเลย นะฮะเรียบร้อย นี่คือชุดแผงโซลาร์เซลล์ของเขานะครับ ชุด UFO 1,500 วัตต์ รอบทิศทางหรือสปอตไลท์รอบทิศทางนะครับแล้วแต่จะเรียกกัน โอเคครับต้นที่3ก็ขึ้นเรียบร้อยทำการตอก ย้ำนะฮะ ไม่ได้ เป็นแนวทางหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับเป็นลักษณะให้มาดูนะครับเนาะ เอาบุญมาฝากนะฮะก็อนุโมทนากับผมด้วยแล้วกันนะครับหลังปีใหม่ก็ทำบุญด้วยกันครับผม จากใจทีมงานช่างเจนะฮะ นะครับทำการตอกไม่ใส่ปูนนะฮะไม่ใส่เพราะว่าเผื่อมันน่ามีความผิดพลาดก็ได้รื้ออะไรออกได้ย้ายได้ประมาณนี้ นะครับ ส่วนเสาต้นนี้ก็ขึ้นแล้วนะครับข้างวิหาร ก็ให้ดูแนวทางในการทำ เป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ ย้ำนะฮะบุญมาฝากนะครับ ก็แนวทางการทำฮะ ชอบก็กดไลค์นะฮะใช่ก็กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ1คอมเมนต์คือหนึ่งกำลังใจที่ดีที่สุดสำหรับผมนะครับ เราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณครับ